อุ้ย ดูสิ เยอะมาก เยอะมากจ้า ดูแดงเช็ดแลดเลย เต็มไปหมดเลย ดูสิ ดูสิ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ สตรอเบอรี่จ้ะสตรอเบอรี่ สวนสตรอเบอรี่จ้า
ของตามาแล้วนะ ที่เหมือนกันนะ โอ้ยลูกนี้โคตรพ่อโคตรแม่เลยนี่
โอ้โห
นี่ดูดิมาทั้งขวดเลยเนาะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
นี่
อย่างนั้นเลยเหรอ
ดู
อย่างนั้นเลยเหรอ
ความสวยอ่ะ มาทั้งขวดเลยเนาะ
พูดจาไม่เพราะเลยนะ ใหญ่มากเลย ใหญ่มาก ใหญ่มาก ดูสิ โอ้ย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  ใหญ่จังเลย ดู โอ้ อลังการงานสร้าง ใหญ่
ต้องลงล่างกันเลยเหรอ
ใหญ่มากเลย ดูสิ โอ้ย สะอ่อนเด้ ลูกใหญ่ๆอาจารย์ลูกใหญ่ๆจ้า
เขารู้ว่าสตรอเบอรี่ออกนี่เดี๋ยวเขามากินเพราะว่าสตรอเบอรี่ที่นี่มันอร่อย
ใหญ่มาก สตรอเบอรี่ ว้าว สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ โอ้ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆจ้ะ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ ใหญ่ๆ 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 ใหญ่เกิน